ต้องบอกเลยว่าว้าวมากๆ จะบอกว่าเป็นเกม FPS แห่งปีก็คงจะไม่เกินจริงเลยครับ กับเกม The Final The Final เป็นเกมจากค่าย Embark Studio โดยทีมงานผู้สร้างเก่าจากเกม Battlefield ตัวเกมถูกพัฒนาด้วยขุมพลัง Unreal Engine 5 ให้ภาพกราฟิกที่สวยงามสมกับเป็นเกมสมัยใหม่ และระบบการเล่นต่างๆที่แปลกใหม่และทำออกมาได้ดีมากๆ หลังจากที่ตัวเกมลง Steam และแพลตฟอร์มอื่นๆได้ไม่นาน มันก็กลายเป็นกระแสอย่างรวดเร็ว ส่วนตัวผมที่เพิ่งได้มาเจอกับเกมนี้แบบสดๆร้อนๆ และยังไม่เคยได้ลองเล่นช่วง beta ใดๆ และหลังจากที่ผมได้เข้าไปลองเล่นอยู่ช่วงหนึ่งก็ปรากฏว่าเชี่ยนี่มันดีกว่าที่คิดเยอะเลย บ้าไปแล้ว มันเกินหน้าเกินตามากๆสำหรับเกมฟรีเกมหนึ่งผมบอกเลยว่าแม่งไม่ธรรมดาเลยที่ทำออกมาได้ถึงขนาดนี้ และอะไรที่ทำให้เกมนี้กลายเป็นกระแสอย่างรวดเร็วราวกับไฟลามทุ่ง มันจะสนุกอะไรขนาดนั้นตามไปดูกันเลยครับ ผมจะเล่าในมุมมองของคนที่ชอบเล่นเกมแนว FPS อยู่แล้วด้วยแหละ ในการเล่นเกม The Final เนี่ยมันจะเป็นเกมที่จบไปเป็นรอบๆ ไม่ยืดยื้อและกินเวลาไม่นาน ในแต่ละรอบเนี่ยผู้เล่นจะถูกส่งเข้าไปใน map แข่งขันและแย่งชิงเงินรางวัลกัน โดย object หลักๆ คือการรวบรวมเงินให้ถึงที่กำหนดก็จะเป็นฝ่ายที่ชนะไป แต่ความสนุกมันก็ไม่ได้มีเพียงแค่ยิงยิงกันแล้วก็จบ แม้ว่าจะมองในภาพรวมตอนนี้ผมอาจจะมองว่าบางอย่างอาจจะยังดูไม่เยอะ แต่สิ่งที่เกมเกมนี้ทำได้ดีมากๆเลยก็คือ gameplay คือแม่งทำออกมาได้มันสะใจแบบสุดๆเลยแบบมันแบบที่ต้องบอกเลยว่าระเบิดภูเขาเผากระท่อมก็ไม่เกินจริง ไม่เคยเล่นเกมไหนแล้วมันได้พัง map ถล่มบ้านถล่มตึกอะไรได้ขนาดนี้มาก่อน ผู้เล่นสามารถระเบิดกำแพงได้ด้วย skill เจาะผนังด้วยระเบิด หรือแม้แต่ถล่มตึกให้พังเละเทะ อะไรเหล่านี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ถล่มเพื่อความสะใจอย่างเดียวนะ คือการเล่นเนี่ยมันก็ต้องมีการปรับกลยุทธ์กันใหม่เพื่อให้สอดคล้องกับ map ที่ถล่มลงมา การบุกหรือการตั้งรับในจุดนั้นๆ มันจะเล่นไม่เหมือนเดิมเลยครับในแต่ละรอบ บวกกับ build ของตัวละครที่จะมี skill ปืน อุปกรณ์ รวมถึง gadget ต่างๆ ก็จะแตกต่างกัน หลักๆ จะมีทั้งหมด 3 build เริ่มจากน้องเล็กสุดอย่าง Light ตัวบางร่างเล็ก เหมาะกับคนที่ชื่นชอบความคล่องตัว อาวุธก็จะมีหลากหลายสไตล์ ยิงไกลอย่าง sniper ก็มี หรือจะเป็นดาบฟาดในระยะประชิดก็ได้ skill หลักๆ ก็จะมีล่องหน โผล่ไปโผล่มา skill dash หรือ skill ที่เอาไว้ยิงสลิงขึ้นตึก gadget ที่เด่นๆ ก็จะเป็นพวกปืน stun ระเบิดพรางตัว แล้วก็จะมี Blitz Charge สำหรับเจาะกำแพง เหมาะกับคนที่ชื่นชอบสไตล์ป่วนชาวบ้านทำลายจังหวะของทีมฝั่งตรงข้าม ส่วนข้อเสียก็น่าจะมีอย่างเดียวก็คือเลือดแม่งน้อยสุดในแก๊งเลยนั่นแหละ ต่อมาก็เป็นพี่รองไซส์กลางหรือ medium สายที่อยู่ระหว่างกลางๆ ทั้งบู๊ทั้งรับก็สามารถเป็นได้หมด skill เด่นๆ ก็จะมีป้อมปืน ปืนสำหรับยิง heal เพื่อน และเปิดมองทะลุ gadget เด่นๆ อย่างเช่น ปั๊มหัวใจที่สามารถชุบชีวิตเพื่อนได้อย่างรวดเร็ว jump pad ที่เอาไว้สำหรับโดดขึ้นที่สูงๆหรือแม้กระทั่ง zipline สำหรับโหนสลิงไปมาในที่ไกลๆ เรียกได้ว่าเป็นสาย balance เหมาะกับทุกเพศทุกวัย ข้อเสียที่ผมมองว่าตัวสาย medium มีน่าจะเป็นเรื่องเดียวก็คือมันไม่มีอาวุธหรืออุปกรณ์อะไรที่เอาไว้ใช้เจาะรูกำแพงได้เลย และสุดท้ายพี่ใหญ่ Heavy สายที่เน้นรับไม่เน้นรุกด้วยเลือดที่ให้มามากกว่าใครเพื่อน บวกกับ skill ในการทำลายล้างและการป้องกันที่ดีเยี่ยมทำให้เป็นหนึ่งในตัวละครที่ถึกทนและมีพลังทำลายล้างที่สูงมาก skill เด่นๆ อย่างกางโล่ให้เพื่อนได้ ปืนที่สามารถสร้างกำแพงแข็งๆ และท่าพุ่งชนสำหรับสายบ้าพลัง gadget เด่นๆ อย่างการวางโล่ และโดมที่สามารถกันกระสุนได้ อาจจะดูเชื่องช้า แต่แลกมากับการที่พี่ใหญ่สามารถแทงให้กับเพื่อนๆในทีมได้ และมีพลังทำลายล้างที่สายอื่นทำให้ไม่ได้ map ในตอนนี้อาจจะยังมีไม่เยอะครับ แต่พอไปเล่นจริงกลับให้ความรู้สึกว่าเป็นด่านเดิมแท้ๆ แต่ไม่เจอแบบที่ซ้ำกันเลย บางทีเจอ map ที่อยู่ในระหว่างการก่อสร้าง บางตึกบางอาคารก็อาจจะหายไป หรืออาจจะมีจุดที่ถูกเพิ่มขึ้นมาใน map บวกกับสภาพอากาศที่คอยเปลี่ยนอยู่ตลอด บางทีฝนตก บางทีแดดจัด หมอกลง พายุเข้าทำให้ map map หนึ่งมันเปลี่ยนไปได้ตลอดแทบจะทุกครั้งที่เราเล่น นี่ยังไม่รวมถึงกรณีที่เจอผู้เล่นสายพังบ้านพังตึกนะ บางทีสภาพ map ถล่มลงมาจนแทบจะไม่เหลือเค้าโครงเดิมเลยก็มี อีกจุดหนึ่งที่ผมเห็นถึงอนาคตของเกมเกมนี้ว่ามันจะต้องทำออกมาได้ดีแน่ๆ คือการแข่งขัน e-sport ครับ ผมมีโอกาสได้ไปลองเล่นในโหมดทัวร์นาเมนต์แบบลง rank อยู่พักหนึ่ง โหมดที่ต้องอาศัยการเล่นเป็นทีมสูงมาก คือต้องบอกเลยครับว่าตัวเกมเนี่ยมันสามารถพลิกแพลงได้ตลอดเวลา ด้วยรูปแบบการเอาชนะในแต่ละรอบที่มันทำได้หลากหลายวิธีมากๆทำให้ในโหมดการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ที่อาศัยความจริงจังในการเล่น มันทำออกมาได้ครบทุกอารมณ์เลยครับสำหรับเกมเกมหนึ่งที่จะถูกนำไปใช้ในการแข่งขัน e-sport แบบเป็นเรื่องเป็นราวได้สบายๆ มันมีครบทุกอย่างเลย ส่วนตัวผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยคงได้เห็นเกมนี้ถูกหยิบมาใช้ในการแข่งขัน e-sport แน่ๆ และทั้งหมดที่ว่ามานั่นแหละครับสำหรับเกม The Final แม้ว่าจะเป็นเกมน้องใหม่ที่เพิ่งมาได้ไม่นาน และบางอย่างอาจจะยังดูไม่เยอะก็ตาม แต่พอมันประกอบรวมกันเป็นเกมเกมหนึ่งแล้ว มันออกมาได้perfect มากๆ กลายเป็นเกมที่เล่นสนุกและไม่น่าเบื่อเลย คือไม่แปลกใจเลยครับที่เกม The Final จะกลายเป็นเกมที่รู้จักกันในวงกว้าง และกลายเป็นกระแสอย่างรวดเร็ว พอผมไม่พูดแล้ว เอาเป็นว่าพูดเยอะเดี๋ยวจะหาว่าอวย เจอกันในเกม The Final ครับ